สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในคลิปนี้ หลังจากตี้บ่ได้ทำคลิปมาได้เป๋น 3-4 เดือน ตั้งแต่หน้าฝนนะครับ ตอนนี้ก็มาหน้าหนาวแล้ว เพราะว่าบ่ค่อยมีเวลาครับ บ่ค่อยมีเวลาเต้าใดในก๋านทำคลิป ก็บ่ฮู้ว่าจะทำคลิปอะหยัง เพราะว่าบ่ค่อยได้ไปไหนครับ ทำงานแล้วก็เลิกงานแล้วก็ไปผ่อลูก ก็เลยบ่ค่อยมีเวลาเต้าใดครับ แล้วก็ขอสวัสดีปี๋ใหม่ย้อนหลังครับ กับป้อแม่ปี้น้อง ขอหื้อมีความสุขหลายๆ ครับ แล้วก็ต๋อนนี้ก็เป๋นงานวันเด็กเนาะ ตี้ผ่านมา ตี้สนามบินนี่ก็คนก็คึกคักครับ เต็มเลย เพราะอยู่ในก๋องบิน 23 เด็กน้อยมาผ่อเครื่องบินครับ หลังจากตี้ว่าฝนตกหลายหลายเนาะ ในปี๋นี้ ในปี๋ตี้แล้ว ต๋อนนี้ก็เข้าหน้าหนาว หน้าหนาวแล้ว ก๋างหน้าหนาวแล้วครับ อุดรก็ต่ำสุด 7 องศา 4 วันตี้แล้วครับ 3-4 วันตี้แล้ว โอ้ หนาวไปหนาวเหงาครับ คือแบบว่า ผมเปิดโทรศัพท์ผ่อในนาฬิกาผ่อต๋อนประมาณตี 1 ครับ 7 องศาเนาะ โอ้ หนาวขนาดครับ ต๋อนนี้ก็ประมาณอยู่ตี้ 20 องศาครับ ในช่วงของเวลา 7 นาฬิกา ก็ของวันตี้ 16 ครับ เป๋นวันตี้รอคอยของแต่ละคนในก๋านอยากเป๋นเศรษฐีใหม่ <laughs> รวมตังผมตวย ผมก็อยากเป๋นคือกั๋นละครับ วันนี้วันตี้ 16 ครับ ของเดือนมกราคม 2568 ผ่านมา 2 อาทิตย์แล้วครับ ผ่านมา 2 อาทิตย์แล้ว ของก๋านผ่านเข้ามาสู่ปี๋ใหม่ ต๋อนนี้อุดรก็จากตี้ว่าหนาวๆ ต๋อนนี้ก็อุณหภูมิก็อยู่ตี้ 20 องศาละ เอ้ย 18 องศาต๋อนนี้นะครับ ก็บ่ค่อยหนาวเต้าใด เมื่อคืนก็ฮ้อนเนาะ เมื่อคืนฮ้อน พอออกจากห้องมาหนาว <laughs> โอ้ ตอนนี้ก็บ่ค่อยมีแดดเนาะ เพราะมันเป็นหน้าหนาว แดดมันจะมาขวายหน่อย ตอนนี้อุดรก็จะมีงานวันตี้ 18 นี่ครับ เป็นงาน ผมจ๋ำบ่ผิดก็เป็น 124 บ่ 124 ปี๋ ของก๋านก่อตั้งจังหวัดเมืองอุดร เปิ้นจะมีรำบวงสรวงครับ ตี้หน้าพระบรมรูปกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมครับ คนนี่ก็หลักหมื่นว่ะครับ มาฟ้อนมารำ รำบวงสรวงครับ คนนี่ก็จะหลายหลาย หกแยกก็คือเต็มหมดครับ กู้แยก ดารานักแสดง มากั๋นหมดกู้คนครับ เป๋นบางคนครับ บ่ใจ้ว่ามาหมดกู้คน เป๋นบางคนตี้ว่ามีความเลื่อมใสใน หรือว่ามีความเกี่ยวข้องกับจังหวัดอุดร ก็จะมี หลักๆ ก็จะหัน ตี้ผมหันก็จะเป๋นตุ๊กกี้ครับ แล้วก็ใผบ่ฮู้ปะล้ำเหลือ ผมก็จ๋ำบ่ได้ เพราะว่าผมก็มาอยู่ตี้อุดรนี่ <coughs> ได้ตั้งแต่ ผมมาอยู่ตั้งแต่ปี๋ 53 ครับ ต๋อนนี้ปี๋ 67 เนาะ ก็น่าจะอยู่ประมาณ 20 กว่าปี๋ 20 ปี๋ หรือต๋อนนี้บ่เถิงอะ 10 กว่าปี๋ 17 ปี๋ก็หา ตอนนี้ผมก็เดินทางกลับตี้ทำงานครับ เพราะว่าผมไปส่งลูกค้าเปิ้นไปสนามบิน ตอนนี้ก็จะเป๋นตี๋ตั๋วกลับครับ วันนี้เป๋นวันหยังนี่เนาะ ผมก็บ่แน่ใจ๋ โฮงเฮียนบ่เปิด หนตางก็เลยโล่งๆ ครับ จริงๆ นี่ ช่วงเวลานี่นะ 7-8 โมงเจ๊านี่เอี้ยนะ รถจะติดครับ รถจะหลายๆ นะ ต๋อนนี้มาบ่ได้เลย แต่ว่าต๋อนนี้นี่ ผมว่าน่าจะเป๋นอะหยัง วันหยุดอะหยังเนาะ